ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda Civic นะครับผมปี เก้าหก นะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ คันนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ Honda Civic ตาโตนะครับผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ LXI เกียร์ธรรมดานะครับ รถเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับผม แจ้งยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันใช้น้ำมันล้วน รถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก หลังคามีซีดบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับผม เป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ชนไม่ได้ทำสีย้อมมานะครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถขับดี ช่วงล่างก็ดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง ความร้อนปกติ ขับทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภายในก็ยังสวยครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานเลยนะครับ รถบ้านๆเลยนะครับ รถบ้านเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับ ปีหกห้านะครับ ภาษีปีหน้าค่อยต่อกันอีกทีนะครับ ขายราคาเงินสดนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ลดแล้วนะครับผม เพราะว่าถูกมากๆเลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองจังหวัดอยุธยานะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอให้คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา มีเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับ ภายในเบาะหุ้มหนัง หน้าต่างไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา เบาะข้างหลังเป็นเบาะผ้าสลับกากำมะหยี่สลับกับหนังนะครับ มีขาดบ้างนิดหน่อยนะครับผม ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เพจเดิมๆยังอยู่นะครับผม ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆราคาโดนๆนะครับผม คันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บซ้ายขวา เดิมๆครบทุกจุดนะครับ ตะเข็บรอยอาร์คจากโรงงาน ภาษีปีหน้าเลยนะครับ รถขี่ใช้งานประจำนะครับผมไม่ได้จอดปล่อยทิ้งภาษีขาดนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ